นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง มาเฟียทวงทายาทแต่งโดย Anutta ตอนที่ 16 คนอะไรจะบอกรักก็ไม่ยอมบอก มาเฟียชักจะน้อยใจ แม้คำว่ามีทูของเธอจะทำให้หัวใจของเขาพองฟูขึ้นเป็นกอง เพราะเขาเองก็ไม่อยากเป็นผู้ให้แค่เพียงฝ่ายเดียว อยากจะเป็นผู้รัก ผู้รับเหมือนกันบ้าง แต่เธอก็ให้ความสุขแก่เขาด้วย จินนิกาตอบรับด้วยการจูบแก้มของเขา จูบไปทั่วทั้งดวงหน้าจนเขาหัวเราะคิกอย่างอารมณ์ดี ลูบไล้มือหนาไปตามผิวพรรณผุดผ่องที่เพิ่งไปเข้าคอร์สสปาเจ้าสาว เพื่อทำผิวให้พร้อมกับการเป็นเจ้าสาวที่แสนสวยของเขา ก่อนที่เขาจะค่อยๆพลิกตัวของเธอลง ให้เขาเป็นฝ่ายอยู่บนตัวของเธอเสียแทน แค่บอกรักมันยากนักหรือไง ก็ถามเสียงกระเส่าก่อนจะกดจมูกปากลงบนตัวนุ่มๆหอมๆของเธอ จินนิกาไม่ยอมตอบ แต่เธอแทบคลั่งเมื่อเขาใช้ปากกับจมูกทรมานเธอแทบแย่ จนเธอต้องบิดตัวเร่าๆ อย่าค่ะ เร เธอครวญยกมือเรียวจิกผมเขาไม่ยอมให้เขาทำอะไรให้ได้ดังใจเขา ยังไม่ทันแต่งก็ชวนหย่าเสียแล้วหรอคนเก่ง เธอครางฮือในลำคอ เพราะเขาดึงมือเธอรวบเอาไว้ด้วยมือเดียว และด้วยความทรมาน เขาทรมานเธอด้วยริมฝีปากอันนุ่มชื้น ไม่เอานะอย่าแกล้งสิ เขาหัวเราะชอบใจ คุณรู้ว่าผมต้องการอะไรบอกผมมาสิ คนชอบบังคับเอาแต่ใจตัวเอง ผมก็แค่อยากฟัง เขาเร่งเร้าจนเธอถึงกับกรีดร้อง และเขายังคงทรมานเธออย่างหนัก ชนิดไม่ยอมหยุดหย่อน อีตาบ้า เร หยุดนะ เขาไม่ยอมหยุดยังทำต่อไปเรื่อยๆ จนเธอเกือบจะขาดใจกับการทรมานของเขา แต่อยู่ๆเขาก็หยุด ส่งผลให้คนทรมานทรมานหนักขึ้นกว่าเดิม คนใจร้าย เขาเอียงหูฟังอย่างใจเย็น ฉันรักคุณอีตามาเฟียเถื่อน อีตาเรบ้า เขายินดีที่ได้ฟังเต็มสองหู จึงก้มลงก้มหน้าก้มตาพาแม่ของลูกไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสียงกรีดร้องช่างฟังดูหวานหูนัก แต่ยังไม่เท่าเขาที่ต้อง ร้องแทบตาย เพราะคนที่หอบฮักอยู่ๆก็ลุกขึ้นมากัดเขาจนจมเขี้ยว อย่านะที่รัก ปล่อยผม คุณแม่มือใหม่กดฟัน กดฟันคมๆลงบนไหล่กำยำจมเขี้ยวไม่คิดออมแรงคราวนี้เขาดิ้นพรากจนต้องบีบจมูกเธอ เพราะเธอเล่นเอาคืนแบบเจ็บๆอีกนิดเดียวก็ได้เลือดแล้วคนใจร้ายเขาปรามาส จินนิกาหัวเสียเธอเดินหนีเข้าห้องน้ำแบบงอนๆ แบบไม่อายแม้จะอยู่ในชุดวันเกิดคราวนี้คนที่ได้ดังใจเพราะเธอบอกรักแต่ต้องหนักใจ เพราะต้องง้อเมียเนี่ยสิท่าทางจะหนักเอาการส่วนทางด้านแม่ยายที่แสนจะน่ารักพอออกจากโรงพยาบาลมาได้ก็เริ่มเจ้ากี้เจ้าการกับทีมออร์แกไนเซอร์แม้ว่าจะไปด้วยตัวเองไม่ได้ก็ยังคอยตามดูงานชนิดไม่ผ่อนคลายจนทีมออร์แกไนซ์ ต่างซุบซิบนินทาว่า ว่าที่แม่ยายทำราวกับจะแต่งงานเสียเองอย่างนั้นแหละจินนิกาวางแก้วชาให้กับมารดาเมื่อเห็นว่ากำลังมีสาวใช้เอาของว่างมาเสิร์ฟ จึงช่วย แม่คะตั้งแต่ออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ย หนูก็ไม่เห็นว่าแม่พักผ่อนบ้างเลยนะคะ พวกเขารู้หรอกน่าว่าต้องทำอะไรนี่มันงานของเขานะคะ แม่ไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชเขาหรอกน่าเธอบอกมารดาแล้วหันไปทักทายทีมออร์แกไนเซอร์ผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ แกก็เป็นซะแบบนี้แหละงานแต่งงานของตัวเองแท้ๆก็ต้องจัดให้สวยอลังการหน่อยสิ คนเราน่ะแต่งงานแค่ครั้งเดียวนะ เธอหัวเราะขำกับท่าทางจริงจังของมารดา แน่นอนค่ะหนูก็อยากแต่งงานแค่ครั้งเดียว แต่ ขอแต่งแบบไม่เครียดไม่เครียดสบายๆดีกว่า แม่ก็เหมือนกันพักบ้างเถอะค่ะ อีกตั้งหลายวันกว่าจะถึงงานแต่งเอาเวลามาพักผ่อน วันที่หนูแต่งงานจริงๆแม่จะได้มีแรงมาเดินจูงมือหนูเข้างานแต่งไงล่ะคะ จิราภาทำท่าคิด มันก็จริงของแกแต่แม่ว่าจะลองเปลี่ยนตรงซุ้มนั่นอีกหน่อย แม่คะ เธอลากเสียงยานคางไว้อาลัยกับคนที่คิดจะเห็นด้วยกับเธอแค่2 วินาทีและยังไม่ยอมหยุดง่ายๆสงสัยต้องขอยาคลายเครียดมาให้แม่ของเธอพักแบบยาวๆจนกว่าจะถึงวันงานของเธอจริงๆ ส่วน ว่าที่ลูกเขยเอาใจแม่ยายเป็นอย่างมาก แม่ยายเดินทางไปทำความสวยความงามไม่ได้ ก็ยังอุตส่าห์พาช่างเสริมความงามยกโขยงมาให้ท่านถึงที่ ไม่สนใจว่าจะต้องเอาใจท่านมากขนาดไหน จนกระทั่งนาทีสุดท้ายชุดแต่งงานที่มารออยู่ในหุ่นก็พร้อมแล้ว ทุกอย่างถูกรังสรรค์จากความภาคภูมิใจของจิราภา ผู้เจ้ากี้เจ้าการ ชุดแต่งงานที่แสนเลิศหรูอลังการ จนเจ้าสาวได้แต่ยืนตะลึงตาค้าง เพราะเมื่อเธอได้สวมจริง ก็รู้สึกตัวราวกับเป็นเจ้าหญิงในเทพนิยาย คริสตัลวาววับบนตัวพราวแพรวไม่นับรวมผ้าบนผ้าคลุมที่มีมงกุฎ บรรดาช่างแต่งหน้าทำผมที่รุมล้อมตัวเธอรีบถอยห่างออกมายืนชื่นชมผลงานชิ้นเอกชนิดต้องอ้าปากค้าง สวย สวยที่สุด ลูกของแม่ จิรภาในชุดราตรีสีมุกเช่นเดียวกับลูกสาวแต่ดรอปลงมาเพราะยอมให้ลูกสาวโดดเด่นที่สุดในงาน จินนิกาหันไปกอดมารดาด้วยความปลาบปลื้มใจ แม้จะคิดค่อนขอดในใจว่าหากเอาปีกมาติดได้แล้วก็เธอคงบินได้เหมือนนางฟ้าไปแล้ว เสียงประตูดังขึ้นก่อนจะมีเสียงร้องอุทาน โอ้ my god เธอจึงยิ้มกว้าง โรส ชอน เธอรีบอ้าแขนกอดเพื่อนด้วยความตื่นเต้น อย่านะ เดี๋ยวลูกฉันก็หมองกันพอดี จิราภาผู้แสนเขี้ยวแกล้งว่า เมื่อเจ้าสาวคิดจะระวังตัว ไม่คิดระวังตัว โรสอยู่ในชุดเพื่อนเจ้าสาวสีชมพู และชอนก็อยู่ในชุดสูทสีขาว สวยจริงๆ สวยมาก อย่างกับเจ้าหญิงน่ะ โรสชมจากใจจริง นางฟ้าค่ะ นางฟ้าต่างหาก จิรภาว่าเชิดๆ แม่คะ เธอปรามมารดา โรสเห็นเป็นเรื่องขำ พอรู้ว่าแม่ของเพื่อนรักก็เป็นเช่นนี้ เฮ้อ ดีใจกับเธอด้วยนะจินนี่ เธอสวยมากจริงๆ คุณเรย์เขาคงรักเธอมาก ดูสิ ทั้งตัวเธอทั้งงานอะทุกอย่างเพอร์เฟกต์ไปหมด เชอะ ฝีมือฉันต่างหากเลยยะ จิราภายังคงค่อนแคะ ใช่ ฝีมือแม่ที่เจ้ากี้เจ้าการ แต่เงินก็เป็นเงินของเรย์นะคะ อย่าลืมสิคะ จิราภาจึงเชิดหน้าใส่ลูกสาว จนเธอต้องหัวเราะไปกับเพื่อนอย่างมีความสุขปนตื่นเต้น จบแล้วนะคะ มาเฟียทวงทายาท พออ่านจบมันหยุดร้อง ขออภัยด้วยจริงๆค่ะ เครียดจนปวดหัว มันก็เครียดเนาะ ตาก็เครียด แต่ก็พยายามช่วยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะช่วยได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ